เปิดดวงราศีที่ในช่วงนี้เตรียมรับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม เพราะการเงินการงานโดดเด่นและมาแรงเอามากๆทรัพย์กำลังจะเข้าหาคนกำลังจะเมตตาพารวย สิ่งที่ปรารถนาไว้จะประสบผลสำเร็จจัดเป็นอีกหนึ่งราศีที่ดวงดีที่สุดในรอบ 90 ปีที่รอคอยจงน้อมรับคำทำนายนี้เอาไว้โดยการฟังคลิปนี้ให้จบคำทำนายดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านภายใน 3 วัน 7 วันหลังจากที่ท่านนั้นฟังคลิปนี้จบและหากท่านใด ฟังคลิปนี้จบแล้วกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟังไปตามๆกันเพื่อเป็นการปลดปล่อยเวรกรรมที่อยู่ในตัวของท่านนั้นให้ออกไปให้หมดที่มันคอยสุดหลังชีวิตของท่านเอาไว้ ไม่ให้ตัวของท่านนั้นร่ำรวยกับเขาเสียที แต้มบุญเก่าของตัวท่านนั้นได้ส่งสัญญาณมาแล้วว่าตัวท่านนั้นจะร่ำรวยแบบสุดไม่อยู่ถึงว่าจะเอาอะไรมากีดกั้นก็ไม่อยู่จึงได้ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ และจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแบบงงๆกับตัวของท่านนั้นแบบไม่คาดคิดคาดฝันมาก่อนเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางจนตัวของท่านนั้นแทบจะตั้งตัวไม่ทันคำทำนายสุดศอกขอสวัสดีท่านผู้มีบุญบารมีทุกท่านที่เลื่อนผ่านมาเห็นและเข้ามารับชมคลิปนี้ ที่ทุกท่านนั้นได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่ท่านนั้นกำลังจะเปิดทรัพย์รับโชค ขอสวัสดีท่านผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภ ยินดีต้อนรับทุกท่านนั้นเข้าสู่การทำนายดวงชะตาวาสนาท่านที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภ เปิดคำทำนายดวงชะตาในเดือนตุลาคม สาวลัคนาราศีพฤษภผู้ที่มีบุญทั้งหลาย อยู่ภายใต้ดาวพฤหัสดาวเคราะห์ดวงใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งความสุขเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังสำหรับในเดือนตุลาคมนี้ ยกให้ดวงราศีพฤษภเป็นราชาแห่งโชคลาภเงินทอง สำหรับในเดือนตุลาคมนี้จะมีดาวแห่งโชคลาภที่โดดเด่นเอามากๆมีลุ้นได้โชคลาภลอยครั้งยิ่งใหญ่ เข้ามาแบบไม่คาดคิดคาดฝันราวกับปาฏิหาริย์เปิดขุมทรัพย์ดวงเศรษฐีเงินล้านเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านนั้นทุกทิศทุกทางจนแทบตั้งตัวไม่ทันกันเลยทีเดียวจงยอมือสาธุรับเอาพลังงานดีๆแบบนี้เข้าตัวของท่านโดยด่วนถ้าจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของท่านนั้นมีดวงชะตามหาเศรษฐีมาตั้งแต่กำเนิดและนี่ถือว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญต่อไปจงตั้งใจฟังให้ดีๆจะเปิดดังๆก็ได้หรือหาที่สงบสงบฟังเพราะคลิปนี้นั้นขอบอกคำเดียวได้เลยว่าหาดูได้ยากแล้ว หนีให้ตายก็หนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอน เพราะแต้มบุญของตัวท่านนั้นที่เคยทนุบำรุงพระพุทธศาสนาเริ่มจะทำงานแล้ว และจะมีข่าวดีเกิดขึ้นราวกับปาฏิหาริย์ขอสวัสดีท่านผู้มีบุญบารมีทุกท่านสำหรับคนที่เกิดในชาวลัคนาราศีพฤษภชะตาราศีของชาวราศีพฤษภจะสดใสร่าเริง จะมีบุญเก่าคอยส่งเสริมและหนุนนำทำให้ชาวราศีพฤษภ จะได้รับความสำเร็จอย่างง่ายดาย รู้แล้วเงียบไว้ รู้สิ่งนี้ชีวิตร่ำรวยแน่นอน หลังจากฟังคลิปนี้จบก็คือ ท่านจะรู้ถึงเคล็ดลับในการเบิกเอาบุญเก่าออกมาใช้เพื่อเสริมดวงชะตาวาสนาให้ชีวิตของท่านนั้นร่ำรวยเป็นเศรษฐี ที่ไม่มีใครเคยบอกมาก่อน พ่อหมอจึงอยากจะนำเอามาแบ่งปัน เพื่อทำให้ชีวิตของชาวลัคนาราศีพฤษภหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตากรรมทั้งหลายทั้งปวง ไขปริศนาเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ ที่เป็นคำทำนายหมอดูที่แม่นที่สุดที่คนให้ความเคารพและนับถือ ดวงชะตาวาสนาของชาวราศีพฤษภนั้น เป็นคำทำนายหมอดูที่แม่นอย่างกับตาเห็น ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เพราะพ่อหมอหลายสำนัก แต่สมัยโบราณได้ทำพิธีบวงสรวง และจับไพ่ดวงชะตาขึ้นมา เมื่อคำทำนายออกมาเป็นเสียงเดียวกันนั่นก็คือ ในปีพ.ศ. 2567 นี้ จะร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีทรัพย์สินมากมาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวดา จะอำนวยให้โชคให้ลาภและอยากสื่อถึงท่านว่า สาวลัคนาราศีพฤษภนั้น ถึงคราวแล้วที่ชีวิตจะบอกลาความจน เพราะเงินแสนเงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว จะได้นอนนับเงินแสน เงินล้านแต่เพียงเท่านั้น สามารถนำเอาเงินก้อนนี้ไปปลดหนี้ปลดสิน และเตรียมต้อนรับเอาเงินแสนเงินล้านเข้ามาในชีวิตของท่าน ต่อไปจงตั้งใจฟังให้ดีๆ เพราะคลิปนี้นั้นพ่อหมอขอบอกได้เลยว่า หาดูได้ยากแล้ว ถ้าอยากให้คำทำนายดีๆแบบนี้เกิดขึ้นจริง ในชีวิตให้ตัวท่านนั้นฝากทุกท่าน และกัลยาณมิตรทุกท่านช่วยกดติดตาม กดแชร์คลิปนี้ออกไป แล้วสิ่งที่ท่านเคยคิด เคยฝัน และเคยปรารถนาไว้ รับรองมันจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน เงินทองไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ก็จะถาโถมเข้ามาในชีวิตของท่าน จะได้พบแต่สิ่งดีๆ จะมีทรัพย์สินก้อนโต หลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่าน ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำธุรกิจค้าขายสิ่งใด ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาหนุนนำดวงชะตา สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น ถ้าท่านได้ฟังคลิปนี้แล้วถึงกับขนลุกเมื่อพ่อหมอได้กล่าวโอวาทให้แก่ผู้คนที่มากราบไหว้ท่าน เมื่อพ่อหมอได้เอ่ยออกมาว่าต่อให้ใส่บาตรเป็นร้อยองค์พันองค์ ก็ไม่เท่ากับตัวท่านนั้นทำสิ่งนี้เพียงครั้งเดียว เป็นสิ่งที่ทำได้โดยง่าย ถ้าหากว่าใครที่อยากจะร่ำรวย หมดหนี้หมดสินให้รีบทำด่วนก่อนที่จะสายเกินไป ดังนั้นทางช่องดวงเศรษฐีจึงได้รวบรวมเอาคำโอวาทที่พ่อหมอได้กล่าวโอวาทแก่ผู้คนทั้งหลายนำมาบอกตัวของทุกท่าน ให้ได้รับรู้ด้วยกัน และให้ตัวของท่านนั้นนำไปปฏิบัติตาม แล้วตัวของท่านนั้นจะหมดหนี้หมดสิน จะร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง เมื่อทุกท่านพร้อมแล้ว เราไปรับชมรับฟังกันได้เลย ตามตำราโบราณโหราศาสตร์ที่ลึกลับที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อน ได้บันทึกเอาไว้ว่าในชาติปางก่อนของชาวลัคนาราศีพฤษภได้ทำบุญถวายสังฆทานให้แก่พระภิกษุสงฆ์ที่จำศีลภาวนา เมื่อตกลงมาเกิดในชาตินี้ ผลบุญที่เคยทำมาแต่อดีตชาตินั้น จึงได้ส่งผลทำให้ชีวิตในวัยกลางคนของชาวลัคนาราศีพฤษภจะร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีทรัพย์สินและเงินทองมากมายมหาศาล โดยการถูกเลขถูกเบอร์ เพราะเป็นช่วงขาขึ้นของชีวิต ถ้าชาวลัคนาราศีพฤษภได้นำเคล็ดลับนี้ไปใช้ขอบอกได้เลยว่าชีวิตจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีอย่างแน่นอน ขอฟันธง ขอบอกเอาไว้เลยว่าเคล็ดลับนี้มีเพียงที่นี้ที่เดียว ถือว่าเป็นบุญบารมี บุญวาสนาของชาวลัคนาราศีพฤษภที่ได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้ พอคลิปมีเป็นแสนเป็นล้านคลิป ต่อไปจงตั้งใจฟังให้ดีๆ ถ้าอยากหลุดพ้นจากความลำบากนั้น จงตั้งใจฟังคลิปนี้ให้จบ อย่าหาว่าไม่เตือน และนี่คือเคล็ดลับที่ทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภร่ำรวยเป็นเศรษฐี ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภไม่เคยรู้มาก่อน เมื่อได้ล่วงรู้ถึงเคล็ดลับนี้แล้ว จะทำให้ชีวิตร่ำรวยอย่างเห็นทันตา และชีวิตจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดดสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภถ้าทำได้ชีวิตเมื่อทำอะไรลงไป ก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ค้าขายหยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองทำให้ชีวิตลืมตาอ้าปากได้ ความทุกข์จะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาเทมา แบบไม่เคยคิดเคยฝันมาก่อน ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มรับชมรับฟังกันได้เลย ให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นหมั่นทำบุญ อธิษฐาน หาเจ้ากรรมนายเวร การทำบุญอธิษฐานหาเจ้ากรรมนายเวรนั้นจะช่วยลดละความอาฆาตพยาบาท ความอาฆาตจองเวรจากเจ้ากรรมนายเวรที่คอยฉุดรั้งชีวิต คอยจองกรรมจองเวรท่าน ไม่ให้ชีวิตของท่านก้าวหน้า ไม่ให้ชีวิตของท่านเจริญรุ่งเรือง ซึ่งถ้าท่านทำบุญแผ่เมตตาหาเจ้ากรรมนายเวร ก็จะทำให้ความอาฆาตพยาบาทนั้นลดลง และจะไม่มีใครฉุดรั้งชีวิตของท่านนั้นให้ตกต่ำ และท่านก็จะไม่มีโพยภัยอันตรายใดๆเกิดขึ้นในชีวิต ที่ตอนนี้ชีวิตของท่านนั้นยังตกต่ำไม่ขึ้นไม่เกิน ไม่มีเงินทอง หยิบจับสิ่งใดก็มีแต่อุปสรรคปัญหา ก็เพราะว่าท่านนั้นมีเจ้ากรรมนายเวรนั่นเอง ที่คอยฉุดรั้งชีวิต คอยจองกรรมจองเวรกับท่าน การทำบุญอธิษฐานหาเจ้ากรรมนายเวรนั้น ท่านสามารถถวายสังฆทาน ใส่บาตร หรือถวายปัจจัยในที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็ได้ แต่ทุกๆครั้งที่ท่านทำบุญนั้น ก็ขอให้ท่านอธิษฐานในใจว่า ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวดาทั้งหลายจงเป็นพยานในการสร้างคุณงามความดีกับการทำบุญของข้าพเจ้าในครั้งนี้ และข้าพเจ้าขอแผ่เมตตา ขอแผ่บุญกุศลเหล่านี้ให้ไปถึงเหล่าเจ้ากรรมนายเวร ขออย่าได้จองกรรมจองเวรกับข้าพเจ้าเลย และอีกอย่างให้ตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น รักษาศีลห้า ปฏิบัติศีลห้า แล้วทุกอย่างจะดี 100% ถ้าอยากหลุดพ้นจากความลำบากตรากตรำทั้งหลายทั้งปวงนั้น ให้ท่านรักษาศีลห้าเอาไว้ ถ้าท่านทำสิ่งต่อไปนี้ จะเป็นการค้ำชูดวงชะตา เสริมดวงเสริมบารมี เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองของท่านให้เปิดขึ้น ให้ตัวของท่านนั้นปฏิบัติตัวอยู่ในศีลธรรม หมั่นทำบุญทำทาน สวดมนต์ไหว้พระ รักษาศีลห้า และทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้เจ้ากรรมนายเวรที่จองล้างจองผลาญชีวิตของท่าน และถ้าท่านทำแบบนี้จะส่งผลให้ชีวิตของท่านเจริญรุ่งเรืองได้รวดเร็ว